สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องคุณซัก Channel ครับนายฮ้อยออนไลน์ พาพี่น้องมาสำรวจราคางัวกันนะครับ สำรวจราคางัวประจำวันที่ เก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตอนนี้ช่องคุณซัก Channel อยู่ที่ตลาดนัดบ้านหัน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามของเรานะครับงัวแดงเต็มสนามที่เก่าแล้วครับพี่น้องครับผม มีหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นงัวโค้งงัวขุนงัวเลี้ยง บามันลูกผสมบามันเลือดร้อยนะครับนะ พี่น้องสนใจนะครับ อยากได้งัวไปเลี้ยงก็สามารถ เอามาเรียกซื้อเรียกหาได้นะครับ ตลาดนัดเปิดทุกวันพุธด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิพาสำรวจคมแม่ลูกแม่เดี่ยวแม่สาวรวมไปถึงผู้พ่อพันธุ์นะครับ ราคาที่เป็นนั่นๆก็ขอฝาก ติดตามรับชมรับฟังราคาไปนำกันนะครับ ต่อไปเป็นฟังราคางัวนำกันด้วยครับผม คู่แรกบ่ครับ ตัวนี้แม่นแม่นห้องอ้ายบ่ครับ
แม่นครับแม่ลูกครับ
คู่แม่ลูกเนาะครับเนาะลูกเป็นลูกของพ่อใดครับ
อ๋อลูกเป็นของบ่ชัดเจนครับลูกครับโตแต่ว่าหังแม่ท้องแดงใบเล่
ลูก ลูกครับโตมาแต่ว่าแม่ทับแดงเปเล่มาแล้วเนาะครับเนาะเอกสารใบหลอดครบเนาะครับผม
นี่ครับ
อู้ลูกเพิ่นเต็มดีเนาะ หนาดีครับ ราคาอะไรไปไหนล่ะครับคู่แม่ลูก
แม่ลูกเปิดไว้สามสิบครับ
สามสิบเจ็ด
สามสิบครับสาม
สามหมื่นนะครับผมราคาต่อรองได้อีกเนาะ
ต่อรองได้
โอ้ลูกใหญ่หนาครับอกหางใหญ่ครับเนาะครับ แม่ตัวนี้เป็นแม่ส่งลูกเนาะ
ครับแม่ส่งลูกครับ
แม่ส่งลูกครับผมน้ำนมเพิ่นดี หางเพิ่น สี นี่ยังล่ะเขาเอิ้น
<laughs> ออกเล่เนี่ย
หางออกเล่แม่ผสมเล่เนาะครับแต่ว่าลูกงามคักงามแน่
แม่ออกเล่แต่ว่าให้ลูกเป็นบามัน
ไปยืนซุกหัวหันมาออกมาทางผีจังหน่อยนะครับ พูดนะครับพี่น้องครับผม หนาหักหนาแน่เด้อครับผมพูดอ่ะ ว้า ผู้แม่ลูกเปิดไว้สามสิบ นะครับ
นั่งกันนุ่มมันกัดกับสีก็คือ
น้ำนมดี ซื้อคู่แม่ลูกดีกว่านะครับนะ
กันก่อนเนี่ย
ฝากเบอร์โทรไปให้พี่น้องนะครับผม ไอ้
แม่ลูกแรกครับลูกสองค่าทอง
เป็นแม่ลูกแรกลูกสองค้าทองนะ
ซื้อสองได้สาม
ซื้อสองได้สามนะครับตรวจทองเลยเนาะ
ตัวทองแล้วครับประกันทองครับมีอันตราซาวด์เรียบร้อยแล้ว
เรียนแต่เช้าเรียบร้อยนะครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
สองห้าสี่เก้า
สองห้าสี่เก้า
ไปเริ่มไปหน่อยครับ
นะครับผม คู่นี้แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
มามึง งัวเฟมีหนาๆลึกๆกันนะครับ พี่น้องครับผม โอ้โห แม่เป็นแม่สาย
ไอ้กระทบครับ
สายกระทบนะครับผม ลูกเป็นลูกของพ่อใดครับผม
เป็นลูกไอ้ ไอ้เพิ่นว่าเป็นลูกของมันนี่ก็ของก่อน
ออกฟอร์ดนะครับ โอ้โห หนาครับเนาะ
ได้สิบห้ามื้อ
ในสิบห้ามือเนาะครับมื่อนี้เสียวมาแบ่งบ่ครับ
แม่นครับ
เอามาแบ่งคือกันเด้อครับผม ลูกโตประมาณใดล่ะครับ ลูกโตที่ใดเนี่ย
ลูกว่าตัวนี้ลูกตัวที่สอง
ตัวที่สองเลยเนาะ
แม่น
โอ้โห แม่ติดสายกระทบนะครับผมเชื่องเลี้ยงง่ายเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
บ่ให้บ่ดูบ่ดันบ่หยังเนาะครับ
แม่นครับ
พูดนะครับ ลูกเพิ่นนะ หนาครับเนาะ
แม่น
กระดูกแข้งขาใหญ่อนาคตเป็นพ่อพันธุ์ได้นะครับ
แม่น
ผู้แม่ลูกหลายเป็นไดครับผม
เปิดได้สี่สิบเก้า
สี่หมื่นเก้าพันบาท ราคาต่อรองได้นะครับ
แม่นครับ ที่อีสาน
แม่เขาสูงแล้วเป็นได
ร้อยห้าสิบห้าบวกครับ
แม่สูงร้อยห้าสิบห้าลูกก็ต้องสูงกว่าแม่พอละผมว่าเนาะ
แม่น
นะพี่น้องอยากได้งัวเฟมีนะนะลึกๆไปเลี้ยงนะครับ สามารถติดต่อผมมาได้นะครับ ราคาต่อรองได้มีบริการส่งฟรี
แม่นครับ
ฝากเบอร์โทรไว้ครับผม
ศูนย์แปดเจ็ดครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามเจ็ดแปด
สองสามเจ็ดแปด
หนึ่งสี่ห้าครับ
หนึ่งสี่ห้า
แม่น
นะครับผม ดูนะครับ ลูกหนาด้วยครับผม ผมมีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
ผมมีตำหนินะครับ ลูกหนา แม่นี่เปิดร้านเป็นไหนครับผม
ตัวนี้เปิดไปช่องหาครับ
สองหมื่นห้าพันบาท สน แม่มีเมาอยู่เนาะ ความสูงร้อยสามสิบห้าบวกนะครับ ตัวนี้แหละครับผม
แม่นี่ว่าไปสามหาครับ
สามหมื่นห้าแม่ แม่ผสมมาแล้ว
เอาแล้ววะ
อ่ากำลังมีคนมามุงมาหากันนะครับ คุณ
อันนี้ไหนเนาะ เอาบ่ดิ เป็นไงรถแยกแม่มันนี้เลยไหม เดี๋ยวบอกเก้าสามครับ
สองหมื่นสามพันบาทกำลังต่อรองกันนะครับ เดี๋ยวผมขอขามไปก่อนนะครับ
มันมันคนละจริงเจ้าเอากันเบิ่งเอา แม่น ที่ก็ผู้เรียกบอก มาตอนมาตอน
พาพี่น้องมามึงงัวหูกันนะครับ พ่อแม่นงัวหูของพ่อปะครับ
ว่าจังว่าพ่อของเยอะนี่
โอ
เออไปฟังเจ้าใส่เส้นเรื่องนี่
้ <laughs> พ่อ พ่อหางัวหูไปเลี้ยงปะครับ
ว่าของพ่อเงี้ยก็หลายอยู่
โอ้เลยมามึงมาสอบราคา
ก็เลยมาเบิ่งว่าเป็นจังไดราคาหยังเป็นจังได
โอ้ แต่ว่าเจ้าของเป็นบ่อยู่เนาะครับเนาะ
บ่อยู่ครับบ่อยู่ เรายืนเขาก็หมอนั่นอยู่เจ้าของก็จะไปใส่กันเนาะ
สวัสดีครับผมใช่แล้วครับของแม่ครับ นี่เนาะคู่แม่ลูกคู่นี่หลายปานใดครับ
เก้าหา
สองหมื่นห้าพันบาท แม่นางน้อยนี่
ตัวละสิบแปด
ตัวละหมื่นแปด
แม่นค่ะเท่ากัน
โอ้มีคนอย่างไก่เองเลยเนาะครับเนาะ หนึ่งหมื่นแปดพันบาท
แต่เก่ามาให้อยู่ให้บ่ถึง
ให้มาถึงแปดให้มาถึงหมื่นแปดก็บ่ทันได้ว่ากันเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะตัวละสิบห้า
ตัวนั้นก็หมื่นแปด ตัวนี้ก็หมื่นแปด คู่นี้ก็หมื่นแปด
แม่นค่ะ
โอเคครับผมว่าเขาอยู่ไสครับแม่
กาฬสินธุ์น่ะ
อยู่กาฬสินธุ์นะครับผม
ห้อยลั่นแม่อ้วน
บ่มีตำหนิหยังเนาะครับเนาะ
ประกันซุอย่าง
ประกันสุยางมีบริการส่งฟรี
ถ้าได้ราคาก็ส่งฟรีค่ะ
เริ่มเริ่มตัวนี้ไหมนะ
ค่ะอันแม่แม่ลูกสองค่ะ
คู่แม่ลูกลูกสอง
แม่สูงร้อยห้าสิบห้าบวกวัดแล้ว
แม่สูงร้อยห้าสิบห้าราคา
ไอ้เศร้าหาค่ะ
สองหมื่นห้าพันบาท ตัวนี้ก็เป็น แม่สาว
ตัวนี้สูงร้อยสามสิบเจ็ด
อายุ สูงร้อยสามสิบเจ็ดอายุสิบแปดเดือน
สิบแปด
หมื่นแปด
หมื่นแปด
ตัวนั้นก็ หนึ่งหมื่นแปดพันบาท
ตัวนั้น หมื่นแปด
ตัวฟักกันฝากกันไปนั่นก็หนึ่งหมื่นห้าพันบาท ถ้ามีเหมากับมีบริการส่งฟรีพร้อม ถ้าถ้าเป็นชุดเหมากับมีบริ มีราคาพิเศษให้เนาะ
แม่นค่ะ
โอเคครับผมฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
ห้าหกเก้าแปด
ห้าหกเก้าแปด
หอยลั่นกาฬสินธุ์แม่อ้วน
ห้อยลันกาฬสินธุ์นะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผม
ได้เป็นของเจ้าบ่นี่
สวัสดีครับผมคุณแม่ครับผม มากับลูกสาวบ่ครับมื้อนี้ ขออนุญาตถ่ายได้ด้วยครับ มื้อนี้เอางัวมาแบ่งพี่น้องเนาะครับเนาะ เอามาจากตัวครับมื้อนี้ มาสามตัวขายไปแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวสองตัวเนาะ คู่แม่ลูก คู่แม่ลูกเนาะครับเนาะ คู่แม่ลูกนะครับผม งัวแดงดีนะครับ คุณนะครับผมลูกหนาดียานมไปครับตัวนี้ เซานมไป เซานมแล้วเนาะคู่แม่ลูกเปิดราคาไปแล้วเป็นไงครับ สามหมื่นห้าพันบาทนะครับผม สามหมื่นห้าพันบาทงัวบ่มีตำหนิหยังเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ประกันทุกอย่างเนาะครับแม่ สามหมื่นห้าพันบาทครับผม
ฝากต่อรองได้
บริการส่งฟรี ราคาต่อรองได้ ฝากเบอร์โทรไว้ครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สี่สามห้าสอง
สี่สามห้าสองเนาะครับเนาะ นี่แหละครับโตงัว ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับผม สาวน้อยป่ะครับ
อะไรครับ
โอ้รุ่นนี้ราคาหลายไปได้เหรอครับผม
เปิดไปเมื่อหาพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
รถแต่
ลดได้ต่อรองได้
แดงเข้มครับ
ส่วนสูงก็ที่อยู่ร้อย
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้านะครับผม หนึ่งหมื่น ห้าพันห้าร้อยบาทบริการส่งฟรี ราคาต่อรองได้เนาะ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ห้าสองหนึ่งสี่
ห้าสองหกสี่
ห้าสองหนึ่งสี่ครับ
ห้าสองหกสี่
หนึ่งสี่
ห้าสองหนึ่งสี่นะครับ เอาย้ำเบอร์โทรไหมครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ห้าสองหนึ่งสี่
ห้าสองหนึ่งสี่นะครับ โอเคนะครับ พาพี่น้องไปมึงว่าหลักหมื่นครับผม คู่แม่ลูกป่ะพ่อ
บอบอบอ
บ่บ่แม่นบ่ ว่ามันคู่แม่ลูกไหม สวัสดีครับพ่อเนกครับผม
ไหนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกำลังไปหาหมูบ่
ครับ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 เออ
เดี๋ยว
อ่ะตัวนี้หมื่นหนึ่ง
กำลังสัมภาษณ์กันนะครับ
มันตัวไว้คู่ตัวดีกว่าตัวนี้มันไงแปดพันตัวนี้ก็ให้เก้าพันห้า ไปว่ามันบ่มีดอกหมูมันสิไป เอากี่ค่อยขวาเจ้าสองร้อยไปเอานี่เอา นี่ไปนี่
นี่ครับผมพ่อเนกเนาะ
สองร้อยนี่
ผมพ่อเนกวะครับ
ไอ้พ่อนี่ครับพ่อนี่ครับ
พ่อเนกเนาะมื้อนี้กำลัง
ตัวละหนึ่งหมื่นบาทครับนี่ นี่ครับตัวหนึ่ง
ราคาหนึ่งหมื่นบาท
ครับนี่ครับตัวหนึ่ง
ตัวนี้ก็หนึ่งหมื่นบาท
ครับนี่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 มึงหมื่นบาท
ตัวนี้ก็หนึ่งหมื่นบาท
ครับ
นะครับงัวผู้น้อย
ตัวละหมื่นเหมือนเลยครับอยู่นี่
งัวผู้น้อยราคางัวแม่ที่ละครับ
นี่ ครับตัวละหมื่นด้วยกัน
หนึ่งหมื่นบาท
ตั้งกับหมื่นหมื่นหมื่นผลครับหมื่น
ตัวละหนึ่งหมื่นบาท
ครับ
ตัวนี้ก็
เจ็ดแปดตัว
ตัวนี้ก็หนึ่งหมื่นบาท
ครับผม
ทั้งนั้นก็หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาท
ครับผมแมนเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทเบิดครับนี่นี่ครับพอนี่ครับนี่
เนาะครับเนาะ ของพ่อเนก พี่น้องอยากได้งัวบ่ถึงหมื่น
ครับ
ก็สามารถติดต่อพ่อเนกมาได้เนาะครับเนาะ
ครับผม ได้ครับเขาเบิ้งครับ
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดหกแปดห้าห้าห้าสามสองแปด
พ่อเนกเนาะ
พ่อนี่ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ตัวนี้หมื่นหกก็ได้ แปดพันมาเพียง
แม่นี่หลายไปไหนเนาะครับผม
ไปเลยครับไปเลยครับ
แม่
ไอ้ที่หัวหน้านั่นน่ะ
แม่นี่หลายไปไหนพ่อ แม่นี่หลายไปไหนครับผม
อยู่มุมเบียดตองงัวอยู่
ว่าอยากเศร้าเจ็ดครับผม
สองหมื่นเจ็ดพันบาท
ตองงัวอยู่
มาน้ำกันบ่ครับ
ว่าครับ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 
มาน้ำกันบ่ครับ สองหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะ แม่สาวด้วยครับผมสูงร้อย สี่สิบห้า สูงร้อยสี่สิบห้านะครับ
หลายใหญ่ลามหลาย
ขาเย่น้ำไหล
ว่าสิบแปดเดือนครับ
สลึงหนาดีหนังหนาสายเย่เนาะครับเนาะ กระดูกแข้งขากอยเล็บไม่มีปัญหาเนาะพ่อ ปลอดทุกอย่าง
ทุกอย่างครับประกันทุกอย่างอยู่แล้ว
ราคา ราคา
สองหมื่นเจ็ดพันครับ
สองหมื่นเจ็ดพันบาท เนาะครับ
นี่กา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  มาครับตัวนี้
ตัวนี้อยากได้ หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
มีตัวไหนบ้างอยากสองหมื่นสี่ครับ
ตัวถัดมานี่ สองหมื่น สี่พันบาท พอน้ำนมนะครับเนาะ นี่เป็นแต่เอาได้ครับผม ใหญ่หนาลึกดีส่วนสูงก็ที่ประมาณร้อยสามสิบห้าเนาะ แล้วนี่ก็ร้อยสี่สิบ สูงสูงหนาหนาเส้นมีแบบนี้นะครับผม ฝากเบอร์โทรไว้ครับ ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์หก สามสองศูนย์ศูนย์ นะครับผม
คนไหนกันคนยกมือหาร้อยผมเอา
มาทางนี้แหละครับผม กำลังต่อรองราคาอยู่ป่ะครับ โอ้กำลังต่อรองราคากันนะครับ โอ้พี่น้องเมืองเมืองหลายได้อครับผมคุณนะ งัวกับงามเป็นตะเลียงครับเนาะครับเนาะ
พอดีจอดรถอยู่เรื่องเอานะข้างบนนะครับหมายเลขทะเบียนบท ห้าแปดสองแปดร้อยเอ็ดนะครับกรุณาไปขยับรถนะครับผม
เก้าเจ็ดอะไรอยู่หาพันรวบ
ปูร้ายมาเลยครับตัวนี้
มื่นแค่แรกครับจะแรกดีๆครับ
หมื่นสองบ่
หมื่นร้อยเดียว
หมื่นร้อยพันหมื่นร้อยบาทเนาะ
หมื่นหนึ่งร้อยบาท
หมื่นหนึ่งร้อยบาทครับไล่ๆแบบนี้เนาะซาโลเล่ผสมบ่ครับ
แม่นครับ
สมซาโลเล่เนาะฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
ขายแล้วขายแล้ว
โอ้ขายแล้ว หมื่นเดียว โอ้คู่นี้แหละครับผม คู่นี้หลายมาเลยครับคู่นี้
ขายถูกมันไปแล้วใหญ่เดี๋ยวจะเมียมัน
บอกเหลือแต่แม่แม่หลายมาเลยละครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทเนาะ โอเคครับผมฝากเบอร์โทรไว้นะครับ ศูนย์หกสี่
สามหนึ่ง
หกสามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่ง สี่สี่หกสองครับผม มาทางนี้แหละครับผม ตัวนี้แหละครับ เป็นแม่สาวน้อยเนาะครับเนาะ แม่สาวน้อยกำลังงามครับผม คุณนะ ราคาหลายปานไหนครับ
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
หนึ่งหมื่นสองพันบาทมีบริการส่งฟรี ราคาต่อรองได้เนาะครับเนาะส่วนสูงก็ที่อยู่ประมาณร้อยสามสิบบวกเนาะ นะครับ หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
สองพันบาทฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
ห้าห้า
ห้าห้าหกศูนย์ นะครับ สำหรับราคางัวพอสังเขปคลิปนี้นะครับทางช่องเพิ่มศักดิ์ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม